9,800 บาท
นะครับเราไปที่พระกุกันเพื่อนๆเนี่ยผมบอกเลยนะ เนี่ยวัดกระชาย เดี๋ยวผมเทียบให้ท่านดูนะว่าวัดกระชายกับขุนแผนเนื้อเหมือนกันไหม เนื้อเหมือนกันไหม เนื้อเหมือนกันไหม
เนื้อดิน300-400 ปี
ใช่
โอ้โห
ดูดิ แล้วดูดิ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะแอดมิน
โอ้โห
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง <laughs> เริ่มไม่มั่นใจตัวเองแล้ว เริ่มอะไรรู้ป่ะ โอ้โหนี่ เดี๋ยวนะ เอาแล้วไง นี่แหละ พี่
โอ้โห
เอาแล้ว จะบันกลาง
ปิดวัดกระชายในกรอบ 2,000
ตายแล้วใจร้ายพี่
โอ้โหสวัสดีพี่พัทยาครับ
สวัสดีครับพี่พัทยาครับ เฮ้ยมันจะไม่กระชายแล้วเนี่ย
โอ้โห
มันจะไม่ใช่กระชายแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ
มันจะไม่ใช่กระชายแล้วเนี่ย พ่อดูอะไรวะ ดูดิเนี่ย มันเนื้อเดียวกันเลย นะครับเนื้อเดียวกันเลยอ่ะเพื่อนๆ โอ้โห เอานะ ผมกลัวอะไรวะ เพราะอะไรวะ พี่สังเกตนะ นี่ผมเพิ่งเห็นนะ เห็นเส้นซุ้มที่ลากขึ้นมาอย่างนี้ป่ะ เห็นเส้นซุ้มที่ลากขึ้นมาอย่างนี้ป่ะ วัดกระชายไม่มี วัดกระชายไม่มีนะครับเพื่อนๆวัดกระชายไม่มีเส้นซุ้มลากขึ้นมาอย่างนี้นะ เอาแล้วบันเทิงแล้ว บันเทิงแล้ว นะครับ อย่าบอกนะพวกเลื่อยใส่กรอบเนี่ย
อ๋อ
นี่ไงดูดิแล้วดูเนี่ยดูหลังเดี๋ยวหาผมบิ้วเนี่ยอะ เดี๋ยวหาผมมานั่งบิ้วท่าน
องค์นี้เก่ากว่ากระชาย
อ้าวดูนะ เนื้อนี่นะ นี่เป็นกลางภายคู่นะ แล้วมาดูเนื้อนี้ <laughs> เนื้อเดียวกันเลยเนื้อเดียวกันเลย นะครับ อ้าว รู้เรื่องแล้วล่ะ รู้เรื่องแล้วล่ะ อ้าวเพื่อนๆ ขำๆไม่นาทีเดียวโอ้แต่จะขำหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ผมจะขำด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่าพี่ๆขำแน่ผมบอกเลย
สีแดงๆคืออะไร
ไหนเอ่ยสีแดงตรงใช่ครับโอ้โหจะเนื้อโอ้โหบั้นกลางเลยเนี่ย
เก่ามากครับ โอ้โห
นะครับ เนี่ยบั้นกลางเลยแหละนะครับจะไม่ใช่กระชายแล้วเนี่ย นะครับ เอาแหละ อ่ะ นะครับ เอานาทีเดียวตัดสินกันเลย นาทีเดียวตัดสินกันเลยเพื่อนๆนะครับสำหรับพระองค์นี้นะเพื่อนๆนะสำหรับพระองค์นี้ดูเนื้อดิเพิ่งมาเทียบเมื่อกี้โอ้โห
คำว่าเริ่มมาแล้วครับพี่
ครับ
ราคาแรกมาเวลาเดินครับ
อ้าวลุยกันครับนาทีเดียวเท่านั้นนะนาทีเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆไปลุยกัน โอ้โห
โอ้ก็พี่พัทยาบอกปิด 2,000 แล้วอะ
<laughs>
มาแล้วครับเปิดแรก 2,000 บาทเวลาเดินแล้ว
กะว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนรู้ไหมทำไมถึงบอกอย่างนั้น เพื่อนๆดูนี่นะ พระกระชายอ่ะส่วนใหญ่จะเลื่อยตัดข้าง อันนี้ไม่มีอ่ะ
โอ
อันนี้ไม่มีอ่ะ
้
เลื่อยตัดข้างหมดอ่ะ
มาที่
โอ้โห
2,500 บาทมาที่ 2,900 บาทครับราคาสุดท้าย
สบายแล้วงานนี้ สบายแล้วคนได้สบายแน่นอนถ้าราคานี้และนาทีเดียวด้วยนะนาทีเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆโอ้โห ดูดิ
มาที่ 3,200 บาทมาที่
เอาแล้ว
3,400 บาทครับราคาสุดท้าย
นะครับนาทีเดียวเท่านั้นโอ้โหบันเทิงแล้วงานนี้บันเทิงแล้วจ้ะนะครับ
มาที่ 3,700 บาทราคาสุดท้ายครับมาที่ 3,900 บาทแล้ว
โอ้โห เอาแล้วเอาเรื่องแล้วพี่เอาเรื่องแล้ว
หุย โอ้โหเวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน
เอาเรื่องแล้ว
มาที่ 3,900 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้โหพี่เนื้อเดียวบ้านกลางเลย เนื้อเดียวบ้านกลางเลย เอาแหละเอาแหละเพื่อนๆบันเทิงแล้วงานนี้บันเทิงแล้วครับบอกเลยนะฮะ โอ้โหสำหรับราคาแบบนี้เพื่อนๆ
มาที่ 3,900 บาทมาที่ 4,100 บาทมาที่ 4,300 บาทครับ
โอ้โหก็ดูดิเนี่ย
ราคาสุดท้าย
เนื้อเดียวกันเลยอะเนื้อเดียวกันเลยเพื่อนๆนะครับเนื้อเดียวกันเลยครับ
ใช่
เอาละครับ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 4,300 บาทครับ
ครับผมนะฮะ 4,300 บาทนะครับอ่ะ นะครับก็ เท่าไหร่เท่านั้นนะครับยินดีกับท่านที่ได้ไปด้วยนะครับเพื่อนๆรอสัญญาณคำว่าปิดครับ
โอ้โห ปิดไปเรียบร้อย
โอ้โหยินดีด้วย นะครับยินดีด้วยนะครับ
ปิดไปที่พี่วิเชียนครับ
สำหรับ ครับผม
4,300 บาทครับ
โอ้โหมันกี่ลาง
พยอดชายมา 4,500 ไม่ทันจ้า
ไม่ทันครับนี่แหละฮะ นี่แหละครับเห็นไหมเพื่อนๆโอ้โหบันเทิงกันแล้วนะครับอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนๆเอาไปต่อกันที่โอ้โหนี่ถ้าเล่นพระกรุนี่บันเทิงเลยนะ พระกรุนะครับ เอานี่
บัตรกลาง1,000,000%
นั่นแหละสบาย นะครับโอ้ขอบคุณครับพี่ทรงยศ
ไม่ใช่กระชายแน่นอนสวัสดีพี่เกครับ
นั่น ขอบคุณครับพี่เกครับนี่ไงไม่ใช่เพราะอะไรว่าเราเล่นกระช่ายมาเรารู้ เราเล่นกระช่ายมาเรารู้นะครับว่าหลังไม่ใช่แบบนี้ แล้วข้างไม่ใช่แบบนี้ สบายแล้วยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะ บ้านกลางราคานี้โอ้โหราคาประหยัดจริงนะครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับอ้าวต่อกันที่โอ้โหเอาอะไรให้ดีเพื่อนๆทลายนะ มันจะถล่มทลายนะ ไว้ก่อนดีกว่าห่วงนะครับ ผมเป็นคนที่ห่วงพระกุนะพี่ๆนะครับเพราะเราเชื่อเลยเราเชื่อในพุทธคุณของพระกุนะครับ เอานี้แล้วกัน ของหายาก วัดเวียงครับ พระกรุวัดเวียงนะครับอ้าวสวัสดีสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ โอ้โหดูเนื้อนะครับดูเนื้อหาสาระสิเพื่อนๆนะครับสำหรับพระกรุวัดเวียงครับสำหรับพระกรุวัดเวียงนะเพื่อนๆนะเนื้อโซนนี้ นะครับเป็นโซนที่หายาก
เออ ใช่
นะครับ ส่วนใหญ่ที่ขายกันไม่ทัน นะครับส่วนใหญ่ที่ขายกันเนื้ออ่อนๆไม่ทันครับ
อืม
ไม่ทันเพื่อนๆผมบอกเลยนะครับ อ้าววัดเวียงครับ วัดเวียงนะเพื่อนๆเอาไปนาทีเดียวพอนะครับนาทีเดียวพอนะครับสำหรับพระกรุวัดเวียงครับเพื่อนๆโอ้โหเก่าแน่นอนเพื่อนๆราคาแรกมาเวลาเดินครับ
เนื้อนี้เก่าแน่นอน โอ้โห ใช่
หลังสัญญาณคำว่าเริ่มไปลุยกันครับเพื่อนๆนะครับ ไป
อื
โอ้โหพี่เนื้อแบบนี้ชัดเจนนี่คือพระกรุครับพระกรุ
ม
ยอดนิยมนะครับ
เก่าชัดดูง่ายเลยครับ
ถูกต้อง
สวัสดีพี่อโนไทยครับสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
คำว่าเริ่มมาเรียบร้อยครับ
ครับผมนะฮะ
มาแล้วครับเปิดแรก 1,000 บาทครับ
ครับผมโอ้โหเอานะครับ
สวัสดีพี่อโนไทยอีกครั้งครับ เวลาเดินเรียบร้อยครับ
ผมเริ่มไปแล้วเนาะอ่ะโอเคใช่ไหมผมเริ่มไปยัง เริ่มแล้วโอเค
เริ่มไปเรียบร้อย
นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนๆ
มาที่ 1,000 บาทครับมาที่ 1,300 บาทสวัสดีครับพี่ส้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับเพื่อนๆ โอ้โห
มาที่ 1,300 บาทราคาสุดท้าย
พี่ๆ เล่นพระกรุเนี่ย ต้องเก่าครับ
ใช่
เก่าคือแท้นะครับเก่าจึงแท้ครับ
โอ้โหถ้าไม่เก่ามันจะไปถึงยุคได้ไง
ไม่เก่าไม่ถึงครับ
ใช่
แล้วดูเนื้อดิ ดูเนื้อสิเพื่อนๆนะครับดูเนื้อดูพิมพ์พระกรุ
มาที่ 1,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ครับผมนะฮะ
มาที่ 1,800 บาทมาที่ 1,900 บาทครับราคาสุดท้าย
สวัสดีพี่ยอดบ้านโป่งครับกราบสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านโอ้โห
ราคาสุดท้ายอยู่ที่
เดี๋ยว
1,900 บาทครับโอ้โหจะปวด
พี่ นี่ราคาไม่ใช่ราคาพระกรุแล้วนะ
ใช่
นี่ไม่ใช่ราคาพระกรุนะพี่โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้อีแป้นจะแตก
หุ้ย โอ้โห หลังแบบนี้พระโตบางกระทิงกูวัดตะไกกูวัดกระชายผู้ธรรม
ครับ
มิกา
อ๋อธรรมบิราชขอบคุณครับขอบคุณครับขอบสวัสดีครับ
มิราช สวัสดีพี่โอคุณครับ โอ้โหมัวแต่อ่านราคาไปไหนเราไม่รู้เนี่ย มาที่ 2,200 บาทครับราคาสุดท้าย
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับโอ้โห
หุ้ย
พ่อแม่พี่น้องอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยใครจะเชื่อละจ๊ะใครละเชื่อละจ๊ะสำหรับราคาพระกรุไม่ใช่ราคานี้นะเพื่อนๆนะ
หัวจะปวด เขาเรียกว่าหลวงพ่ออยู่ดีๆแล้วอยู่ดีๆก็อยู่แล้ว
นะฮะ
มาที่ 2,200 บาทมาที่ 2,400 บาทครับราคาสุดท้าย
อ่ะนะครับแม่ ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยนะครับ
มาที่ 2,400 บาทมาที่ 2,500 บาทครับราคาสุดท้าย
เฮ้ยพี่กูวัดเวียง ราคานี้เหรอพระเกือบ 200 ปีนะพระเกือบ200ปีนะเพื่อนๆนะ
โอ้โห สวัสดีพี่โอคุณครับ
ครับสวัสดีครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะ
พี่ประวิตรบอก
นะครับ วัดดาววัดดาว
ใช่
นะครับนางพญาวัดดาว
อ๋อ รายการนี้เป็นพิสุรศักดิ์ได้ไปครับ
ครับขอบคุณครับพี่สุรศักดิ์ครับ
แบบนี้เก๋ตัดหูผมได้เลยครับ
ใช่ใช่รบกวนนะครับพี่สุรศักดิ์ add ไลน์ผมด้วยนะครับ @SK Facebook ครับ
วันนี้มียอดนิยมอีหยังมาเบิ่งบ้างครับ
อ้าวยอดนิยมอยากได้อะไรพิมพ์มา ยอดนิยมผมมีอยู่แล้วครับ หรือจะบ้านกลางเลย หรือจะบ้านกลางเลยครับนะฮะพี่ชูชาตินะครับนี่ นะฮะเอาเป็นว่า ผมเนี่ย ทั้งพระกรุพระเก่านะครับพระสมเด็จเรามีทั้งหมดแล้วครับเพื่อน
ผู้ดาวเสด็จจังหวัดสระบุรี
ๆแม่นแล้วพี่โอคุณตัว
ยังสมเด็จถึงยุคอย่างนี้
โห สมเด็จถึงยุคเลยเหรอเพื่อนๆ อ่ะ
โอ้ย
อยากได้สมเด็จไปถึงยุคจัดให้ครับเพื่อนๆจัดให้นี่ โอ้โหดูดิ โทษนะครับมีในหนังสือสมเด็จวัดเกตชโยพิมพ์ยอดนิยมนะครับเพื่อนๆสำหรับ
ลูกค้าเก้าครับ
ครับขอบคุณครับลูกค้าเก่าก็ยินดีด้วยครับขอบคุณครับ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ โอ้โห ใครจะเชื่อตายแล้วนะครับ พระกรุ อ้าวเพื่อนๆนะครับ วัดเกตชโยครับ พระสมเด็จวัดเกตชโย โอ้โหดูเนื้อดิ ดูเนื้อสิเพื่อนๆนะครับดูเนื้อสิ
โอ้ย นี่
นะครับ
โอ้
เอาว่าสะใจแล้วกัน สะใจแน่นอนแล้วเนื้อแบบนี้ไม่ต้องไปเถียงใครเขาครับอันนี้ถึงยุคชัดเจนที่สุดแล้ว
ถ้าบอกว่าคนเห็นเนื้อแบบนี้แล้วเก๊นะ
ใช่
เดินหนีได้เลย
ใช่ใช่นะครับเอาเป็นว่า แบบนี้นี่ สะใจนะครับเนื้อเหมือนอะไร เนื้อเหมือน7ชั้นหูไว้สี นะครับเนื้อเหมือนอกร่อง
วัดเกตมันแน่นอนครับ
อ้าวมันอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับ
โอ้
ถ้าจากผมเนี่ยมันแน่นอนนะครับสำหรับรายการนี้เพื่อนๆนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ย โอ้โห แท้ๆต้องแบบนี้
อ้าวแน่นอนครับใช่ครับใช่ครับเพื่อนๆ หลังสัญญาณคำว่าเริ่มนะครับโอ้โหขอ2นาทีนะจ๊ะเพื่อนๆนาทีเดียวโหดร้ายกับผม
ใช่โอ้ถ้านาทีเดียวเขาหัวหลุด
นะครับขาดใจพอดีนะครับโอ้ยขออภัยครับขาดใจพอดีเพื่อนๆ
รอสัญญาณครับว่าเริ่มสักครู่ครับ
อ้าวรอสัญญาณคำว่าเริ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องไปลุย
ใช่
ราคาแรกมาเวลาเดินครับพระสมเด็จวัดเกตชโยแบบทันยุคครับนี่เพื่อนๆดู
คำว่าเริ่มมาแล้วครับพี่ราคาแรกมาเวลาเดินจ้า
ครับผมนะฮะนี่อ่ะลุยกันครับลุยกันเลยเพื่อนๆนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดเกตชโยโอ้โหแล้วเพื่อนๆดูเนื้อสิ เพื่อนๆดูเนื้อสิ
มาแล้วครับเปิดแรก
อ่ะเฮ้ย
15,000 บาทเวลาเดินเรียบร้อย
อ่ะลุยกันครับลุยกันครับลุยกันครับอ่ะ ปล่อยเวลาไปแล้วนะครับปล่อยเวลาไปแล้วเพื่อนๆ พระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับ โอ้ผมบอกเลยนะเป็นพระยอดนิยมที่
มาที่ 15,000 บาทมาที่ 15,500 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โห ครับผมนะฮะเอาแล้วไงเอาแล้วไงพ่อแม่พี่น้องเอาแล้วไง เอาว่าสะใจแล้วกันนะครับ
มาที่ 15,500 บาทมาที่ 16,200 บาทครับราคาสุดท้าย
อ้าวแน่นอนครับแน่นอนครับเพื่อนๆครับผมอ้าว17,000
มาที่ 17,000 บาทแล้ว
บาทแล้วครับ นะดูดิ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 17,000 บาทครับ
พี่ๆ2 นาทีนี่แป๊บเดียวเองนะ
โอ้โห
แป๊บเดียวเองนะครับ
กินข้าวยังไม่ได้คำเลยครับ
ใช่ถูกต้องนะครับถูกต้องเลยเพื่อนๆโอ้
มาที่ 17,000 บาทมาที่ 18,200 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ย มันยังไงกันเนี่ยมันยังไงกันนะครับโอ้สำหรับพระสมเด็จวัดเกตชโยแบบนี้เป็นพระโซนที่แบบดูง่ายเนื้อจัดนะครับเนื้อจัดมากๆแบบนี้นะฮะเนี่ยเพื่อนๆดูนะเนี่ย เอาไว้ง่ายนะประหยัดเงินไปเท่าไหร่อ่ะ
มาที่ 18,200 บาทมาที่ 19,300 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โห
ที่อโนไทยอยู่ไม่เหลือ
นะครับเดี๋ยวก็ดูกันครับเดี๋ยวก็ดูกันเพื่อนๆนะครับและ
มาที่ 19,300 บาทครับมาที่ 20,000 บาทแล้ว
เอาแล้วไง เดี๋ยว พี่ใจเย็นๆใจเย็นๆเย็นไว้โยม
โอ้โห
นะครับ
หัวจะปวด
เย็นไว้โยมนะครับนี่เพื่อนๆดูนะ
มาที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้าย
และดูนะครับเส้นฐานที่คมชัดโอ้ย
ลงกล้องแล้วเนื้อดูง่ายมากเนื้อจัดจ้าน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่โอคุณนะครับเวลาเราดูพระเนี่ยเราดูเนื้อ
มาที่ 20,000 บาทมาที่ 22,500 บาทมาที่ 24,000 บาทครับ
ยิ่งเฉพาะพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับดูเนื้อเป็นหลักครับเพื่อนๆ
มาที่ 24,000 บาทมาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 25,300
โอ้โห เอาว่าตรงพิมพ์แพงแพงเลย แค่นั้นแหละครับพระสมเด็จ
ใช่
ตรงพิมพ์แพงแพงเลย
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 25,300 บาทครับ
ครับผมนะฮะโอ้โหพี่ๆ เอาแล้วบันเทิงและงานนี้ นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
มาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหถามจริงพี่ๆวัดเกตชโย
มาที่ 26,000 บาทครับ
วัดเกตชโยนะครับพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับโอ้โหราคานี้
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 26,000 ครับ
ครับผม ราคานี้เกาหัวเลยราคานี้บอกเลยว่าเกาหัวครับ
มาที่
นะฮะ
26,000 บาทมาที่ 26,200 บาท
อ่ะ
มาที่ 26,500 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหพ่อแม่พี่น้องเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห เดือด
อ่ะแน่นอนครับเดือดอยู่แล้ว
หุย ได้เขียนราคาใส่มือไหม
เปล่าสิ
โอ้โหว่าแล้ว
ลืมตรงนี้แหละลืมตรงนี้แหละไอราคาใส่มือลืมเลยครับนะฮะ
โอ้ เผื่อไปเห็นราคา
อ่ะแน่นอนนะครับ อ่ะรอสัญญาณคำว่าปิดครับพระสมเด็จวัดเกตชโยครับ
โอ้โห ปิด ไป เรียบร้อยครับ
ครับผมนะฮะอ่ะเพื่อนๆ
ปิดไปที่พี่ต้นครับ
ครับผม
26,500 บาทครับโอ้โหพี่สมชาย
โอ้โห
27,000ไม่ทันจ้า
ครับผมนี่แหละครับเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆ
ราคา
อ่ะโอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะไม่เป็นไรแบ่งพี่เข้าไป สมมุติว่าผมเล่นองค์เนี้ยแล้วผมไม่เขียนราคาใส่มือใครจะเล่นกับผมบ้าง ใครจะเล่นกับผมบ้าง ผมถามก่อน ราคาใส่มือไม่ต้องเขียนหรอก วันนี้นะ นะครับ โอ้โหแต่ผมบอกเลยนะถ้าเนื้อแบบนี้นี่คือ จบจัดและชัดเจนที่สุด พระสมเด็จนะครับท่านอย่าลืมนะฮะ ท่านอย่าลืมนะ ดูง่ายเนี่ยเป็นสำคัญ ดูง่ายเนี่ยเป็นสำคัญเลยครับในการพิจารณาวัตถุมงคลและแบบนี้ ผมบอกเลยนะ ใครก็เถียงท่านไม่ได้ ถ้ามีพระสมเด็จแบบนี้
ใช่
จริงๆแฝงอย่างเงี้ย ใครจะกล้าสวดท่านนะ
โอ้โห
แล้วผมบอกเลยนะ เป็นพระที่แบบดูง่ายสุดๆดูง่ายที่สุดแล้วเพื่อนๆนะครับสำหรับแบบนี้ โอ้โหใครจะเชื่อ รู้ไหมว่าองค์นี้ถ้าไม่หักเท่าไหร่เนี่ย รู้ป่ะ องค์นี้ถ้าไม่หักเท่าไหร่เพื่อนๆรู้ไหม สาวเสียงก่อนสาวเสียงก่อน
ไม่หัก700,000
นะครับ
โอ้โห
อ่ะผมถามเพื่อนๆนะครับ ใครอยากเล่นกด99มา ใครนะครับอยากเห็นการประมูลกด99มา
อ่า ปังมาก
ปังแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับโอ้โหผมบอกเลยนะอันนี้บันเทิงแน่ อันนี้บันเทิงที่แบบ
99
ครับผมมา ผมเนี่ยนานๆเลยนะ
9
โอ้โหแล้วเนื้อแบบนี้นี่ จบจัดที่สุดแล้วครับ จบจัดที่สุดแล้วเพื่อนๆ
ปังไม่ไหว
เอาปังโอ้โหปังไม่ไหวนะครับอ่ะเพื่อนๆนะครับโอ้โห เอานะ ผมบอกเลยนะ องค์นี้ จะเป็นองค์ในตำนานครับในตำนานของไลฟ์สดสันขวาน ของผมอีกหนึ่งองค์ อีกหนึ่งองค์เพื่อนๆอย่าลืมนะครับอีกหนึ่งองค์ อ่ะ ขอ ดื่มน้ำก่อน <laughs> ขอดื่มน้ำเวลาเดินครับ
ใช่
เพื่อนๆลุยกันครับ โอ้โหผมบอกเลยนะ
มาแล้วครับเปิดแรกครับ 20,000 บาทครับเวลาเดินเรียบร้อย
อ้าวพี่เคนโดร็อกนะครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ราคาเดินแล้วครับ เวลาเดินแล้วครับเพื่อนๆราคา ไปแล้วครับ โอ้โหพี่
ใช่ มาที่ 25,000 บาทมาที่ 26,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้โห เอานะเอานะพระสมเด็จนะครับแบบนี้คือเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง
ใช่
แบบไม่ต้องสงสัยแบบไม่ต้องข้องใจครับ ผมบอกเลยนะแค่ครึ่งเดียวอ่ะ
มาที่ 28,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
แค่ครึ่งเดียวอะครับ
โอ้โห มาที่ 28,000 บาทมาที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โห นะครับบันเทิงและงานนี้นะครับ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 30,000ครับ
ครับผมนะฮะโอ้โหพี่ๆเพื่อนๆใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ หัวจะปวด บอกแล้วให้เขียนราคาใส่มือ
โอ้โหเอาแล้วไงเอาแล้วไงพ่อแม่พี่น้อง
มาที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เดี๋ยว พี่ ไม่ใช่แล้ว นะครับ เนื้อสมเด็จ
มาที่ 33,000 บาทมาที่
โอ้โห
37,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เนื้อพระสมเด็จแบบทันยุคนะเพื่อนๆนะ เนื้อพระสมเด็จแบบทันยุคนะครับโอ้โหเพื่อนๆอย่าลืมนะ
มาที่ 37,000 บาทมาที่
โอ้โห
38,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เอาแล้วไง เอาแล้วไงพี่ถามจริงเหอะ พระสมเด็จแบบนี้ไม่ได้เจอทุกวันนะครับ
ใช่
พี่ไม่ได้เจอทุกวันนะ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 38,000 บาทครับ
โอ้โหและเป็นเนื้อที่เข้าใจง่ายมาก นะครับเป็นพระสมเด็จที่เนื้อเข้าใจ
มาที่ 38,000 บาทมาที่
โอ้โห
40,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 41,500 บาท
อะไรเนี่ย พี่
มาที่ 45,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ใส่ตอน นะครับโอ้โห
สวัสดีพี่โมดครับโอ้โหสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหพี่ ถามจริงเหอะ ถามจริงเหอะ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 45,000 บาทครับ
นี่เรากำลังพูดถึงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเพื่อนๆ พระสมเด็จวัดระฆังที่ดูง่ายมา
ไม่ค่อยอยากให้ราคา ได้ยินเสียงนี่เลยอะได้ยินเสียงนาฬิกาเลย
โอ้โหใช่ไง แน่นอนนะครับแน่นอนเพื่อนๆนะฮะ
มาที่ 45,000 บาทมาที่ 46,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โห ใครจะเชื่อ ใครจะเชื่อถามจริงพระสมเด็จวัดระฆังโอ้โหแบบนี้นี่คือเข้าใจง่าย
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 45,000 บาทครับ
เข้าใจง่ายที่สุดแล้วครับเข้าปิดไปเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆโอ้โหดู
ปิดไปที่ พี่ต้นครับ
อ่ะครับผม โอ้โหอ่ะ
45,900 บาทครับ โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ต้นนะครับขอบคุณครับโอ้โหยินดีนะครับองค์